สวัสดีค่ะ เรามาทำความรู้จักกับโครงสร้างอาเซียนในมุมมองของรายการอาเซียน Society นะคะ เพื่อนๆนะคะจะได้รู้จักกับโครงการอาเซียนต่างๆนะคะ และเพื่อนๆรู้ยังคะว่าโครงการอาเซียนนั้นมีอะไรบ้าง ถ้าหากเพื่อนๆยังไม่รู้นะคะ เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
Welcome, young friends. We're going on a special adventure today. To a place you can call home, ASEAN. Are you ready?
ตลอดระยะเวลากว่า 40 ปีที่อาเซียนถูกก่อตั้งขึ้น อาเซียนมีความร่วมมือในทุกๆด้าน ในปีพุทธศักราช 2550 จึงได้มีการยกร่างกฎบัตรอาเซียนขึ้น เพื่อเป็นดั่งธรรมนูญ หรือกฎเกณฑ์ให้กับประเทศสมาชิก ได้มีกรอบและโครงสร้างขององค์กร เพื่อดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การดำเนินงานที่มุ่งประโยชน์ต่อประชาชนเป็นหลักทำให้เกิดความเจริญในภูมิภาค ประชาชนได้รับสิทธิพื้นฐานอย่างเท่าเทียมกัน ส่งเสริมประชาธิปไตยให้เกิดขึ้น ขจัดความยากจน ส่งเสริมมาตรฐานความปลอดภัยทางอาหาร และพัฒนาความร่วมมือด้านต่างๆ ทั้งวิชาการ ศิลปวัฒนธรรม และการท่องเที่ยว นั่นนำมาสู่การสื่อสารอันฉับไว การคมนาคมที่สะดวก แรงงานไปมาหาสู่อย่างสะดวก และได้รับความดูแลอย่างเป็นธรรม สตรีมีสิทธิทางสังคมและการเมือง ดูแลสภาพแวดล้อมในภูมิภาคร่วมกัน อีกทั้งยังมีศูนย์บรรเทาพิบัติภัยตั้งอยู่ทุกจุดในภูมิภาค เพราะอาเซียนแสดงถึงจุดยืนถึงความเป็นปึกแผ่นอย่างชัดเจน ไม่สนับสนุนความขัดแย้ง หรือการใช้กำลังทางทหาร และประกาศอย่างชัดเจนว่าภูมิภาคอาเซียนเป็นเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์ และเป็นเขตแห่งความสงบและมั่นคง ประชาคมโลกให้การยอมรับอาเซียน และสนับสนุนจุดยืนในการประชุมครั้งสำคัญสำคัญ หลังจากกฎบัตรอาเซียนได้ถูกยกร่าง และนำมาใช้ปฏิบัติแล้ว หมู่บ้านอาเซียนจะเป็นหมู่บ้านที่มีกฎกติกาที่ชัดเจนมากขึ้น กล่าวคือ ทุกบ้านมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามกฎกติกา โดยมีเลขาธิการอาเซียนคอยติดตามดูแล และผลักดันให้ความร่วมมือต่างๆ มีความคืบหน้า และหมู่บ้านอาเซียนก็จะมีสถานะนิติบุคคล สามารถส่งผู้แทนในนามของหมู่บ้าน ซึ่งได้แก่ เลขาธิการอาเซียน ไปเจรจาทำความตกลงแทนประชาชนในหมู่บ้านได้ ความร่วมมือในหมู่บ้านอาเซียนแบ่งเป็น 3 เสาหลัก กล่าวคือ ด้านการเมืองและความมั่นคง ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคมและวัฒนธรรม ความร่วมมือในหมู่บ้านอาเซียน จึงมีความเจริญก้าวหน้าในทุกด้าน และมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากขึ้น
AAC
AFTA เป็นคำย่อมาจากคำว่า ASEAN Free Trade Area หรือเขตการค้าเสรีอาเซียน ซึ่งเป็นข้อเสนอของอดีตนายกรัฐมนตรีพณท่านอนันต์ปัญญารชุน ในปีพุทธศักราช 2535
แล้วไงอ่ะทำไมจำเป็นต้องมีด้วย
คืออย่างนี้นะคะ การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในภูมิภาคต่างๆ ตลอดจนการแข่งขันทางการค้าของโลกที่เพิ่มมากขึ้นทำให้พวกเราเห็นความจำเป็นที่ต้อง เพิ่มอำนาจการต่อรองทางเศรษฐกิจ
AFTA หรือ AFTA มีขึ้นเพื่อส่งเสริมการขยายตัวทางการค้า โดยการเร่งลดภาษีของสินค้าต่างๆ ทั้งยกเลิกมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีภายในของอาเซียน ซึ่งหมายความว่าคุณบลูสามารถซื้ออะไหล่ยานได้ถูกลง เหมือนกับรถไอโก้คันนี้ยังไงล่ะครับ ที่เอาอะไหล่ดีๆ คุณภาพสูง แต่ราคาต่ำจากหมู่บ้านต่างๆ ในอาเซียนมาประกอบรวมกัน แทนที่จะไปซื้ออะไหล่จากนอกหมู่บ้านที่มีราคาแพงน่ะ นอกจากความร่วมมือทางด้านการค้า หมู่บ้านเรายังมีความร่วมมือด้านเศรษฐกิจอื่น ๆ ด้วย เช่น ด้านการลงทุน การคมนาคม ด้านการเงินและการคลัง การท่องเที่ยว การเกษตร เทคโนโลยีสารสนเทศ SME ซึ่งความร่วมมือในด้านต่าง ๆ เหล่านี้ ก็เพื่อสร้างความเจริญทางเศรษฐกิจให้กับหมู่บ้านและประชาชนของเรา
อาฟตาช่วยให้มีการเคลื่อนย้ายแรงงานเสรีมากขึ้น ใครก็ได้ในหมู่บ้านของเราสามารถทำงานที่ห้างอาฟตาได้ สมัยก่อนบ้านแต่ละหลัง มีกฎมีเกณฑ์มากมายสำหรับคนที่ไม่ได้มาจากบ้านตนเองในการเข้าทำงาน เดี๋ยวนี้กฎต่างๆ เริ่มลดน้อยลงแล้วล่ะค่ะ
ราชอาณาจักรกัมพูชา ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของคาบสมุทรอินโดจีน ติดกับอ่าวไทย และมีพรมแดนติดกับประเทศลาว ไทย และเวียดนาม ซึ่งถึงแม้ว่าภูมิประเทศของกัมพูชาส่วนใหญ่จะเป็นที่ราบเกือบทั้งหมด โดยเฉพาะตอนกลางของประเทศ จนดูเหมือนว่าไม่มีความหลากหลายทางธรรมชาติ แต่ความจริงแล้ว ประเทศกัมพูชาก็มีทั้งพื้นที่ราบลุ่ม ที่ราบสูง และภูเขาสลับกันไป จึงทำให้ประเทศกัมพูชา เป็นประเทศที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์อีกประเทศหนึ่งในอาเซียนเลยทีเดียวพนมกุเลน หนึ่งในยอดเขาสำคัญของประเทศกัมพูชา ซึ่งตามภาษาเขมรคำว่าพนม แปลว่าภูเขา ส่วนคำว่ากุเลน แปลว่าต้นลิ้นจี่ ที่มาของชื่อพนมกุเลนนี้ จึงมาจากบริเวณนี้มีต้นลิ้นจี่อยู่มากนั่นเอง และถ้าหากน้องๆ เดินทางมายังพนมกุเลน ในช่วงที่ไม่ใช่ฤดูน้ำหลาก จะได้พบกับศิวลึงนับพันองค์อยู่ใต้น้ำ ตามศาสนาฮินดู ลัทธิไสยวนิกาย บูชาศิวลึง ซึ่งเชื่อว่าเป็นต้นกำเนิดของสรรพชีวิต นอกจากนี้บนพนมกุเลนยังมีศาสนสถานศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง คือวัดเปรี้ยอ่องธม หรือวัดพระองค์ใหญ่ ที่วัดแห่งนี้จะมีพระพุทธรูปปางไสยญาติที่ถูกแกะสลักจากก้อนหินขนาดใหญ่ การขึ้นไปชมนั้นต้องขึ้นบันไดสูงไปยังโบสถ์ลอยฟ้าที่สร้างขึ้นมาคลุมองค์พระ และยังเป็นจุดชมวิวที่สวยงามอีกด้วย และไหนๆคือธนบัตรกัมพูชาที่วางรวมอยู่ตามแผงจำหน่ายเครื่องสักการะมากมาย น้องๆรู้ไหมครับว่า ธนบัตรเหล่านั้นมีไว้เพื่ออะไรเนื่องจากที่วัดเปรี้ยองธมนี้จะมีขอทานชาวเขมรอยู่มากมายบริเวณหน้าวัด
และอะไร
จึงจำเป็นต้องมีบริการรับแลกเงินสำหรับผู้ที่ต้องการทำบุญบริจาคเงิน แต่ไม่มีเงินปลีก หรือไม่ได้เตรียมเงินปลีกมาเพียงพอ โดยถ้าหากต้องการแลกเงิน ที่นี่เขาจะคิดส่วนต่างในการแลก100เหลียว นั่นหมายความว่าถ้าหากน้องๆแลกเงินด้วยธนบัตร 1,000 เหลียว จะได้เงินกลับมา 900 เหลียว และด้วยบริการดีๆแบบนี้จากพ่อค้าแม่ค้าหัวใสชาวเขมร ก็ทำให้ผู้ที่อยากบริจาคเงินทำบุญทำทานสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ ประเทศสาธารณรัฐฟิลิปปินส์เป็นสถานที่ที่ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี เพราะที่นี่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและน่าสนใจ โดยเฉพาะที่อินทรามูรอส เขตเมืองเก่าของชาวตะวันตกที่อยู่ปกครองฟิลิปปินส์มาอย่างยาวนาน ซึ่งภายในกำแพงสูงนี้คือเขตเมืองเก่า ริมแม่น้ำฟาซิกไลซอลที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2114 โดยชาวสเปน ภายใต้การนำของมิเกลโลเปสเดเลกัสปี ที่ตั้งใจสร้างอินทรามูรอสขึ้นเพื่อป้องกันการลุกรานจากกลุ่มโจรสลัด โดยภายในพื้นที่เกือบ 400 ไร่ของอินทรามูรอสนั้น เต็มไป ตะวันตกเหมือนหลุดเข้าไปอยู่อีกซีกโลกเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน โบสถ์สถานที่ราชการ ป้อมปราการ รวมทั้งบ้านเรือนที่อยู่อาศัยแบบชาวสเปน โดยไฮไลท์สำคัญที่เข้าไปในอินทรามูรอสแล้วไม่ควรพลาดก็คือคาซามานิลา ย่านที่พักอาศัยของชาวสเปน ชนชั้นสูงในอดีต ที่ได้รับการบูรณะจากทางรัฐบาล และยังคงเสน่ห์ดั้งเดิมของบ้านเรือน การได้เป็นอย่างดี สังเกตเห็นว่า หน้าต่างของแต่ละบ้านนั้นทำจากวัสดุสีขาวขุ่น ดูแปลกตาจริงๆเลยล่ะครับ ว่าวัสดุที่ใช้ทำหน้าต่างเหล่านี้ มันคืออะไรแม่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเปลือกหอยที่ดูเหมือนจะไม่มีค่า แต่กลับกลายเป็นวัสดุชิ้นสำคัญในการสร้างบ้านของชาวฟิลิปปินส์มานับร้อยร้อยปีแล้ว งั้นเอาเป็นว่าเราลองไปฟังข้อมูลเพิ่มเติมจากคุณลิลลี่ ไกด์เจ้าถิ่นกันเลยดีกว่าครับ
หน้าต่างแบบนี้นะคะจะได้รับความนิยมในหมู่ของผู้ที่มีอันจะกิน และในบ้านของชาวบ้านธรรมดาธรรมดาบางหลัง เนื่องจากว่าประสิทธิภาพความโปร่งแสงของเปลือกหอยทำให้ภายในบ้านที่สมัยนั้นยังไม่มีไฟฟ้าใช้ จะสว่างไสวจากแสงภายนอกที่ส่องผ่านชิ้นเปลือกหอยบางๆเข้ามา หน้าต่างที่กรุเปลือกหอยคาพีสนี้ถือเป็นวัสดุทดแทนกระจกได้ดีมากๆในสมัยนั้น เพราะเป็นสมัยที่ฟิลิปปินส์ยังไม่สามารถผลิตกระจกออกมาใช้เองได้ เราจึงใช้เปลือกหอยคาพีสนี้แทนกระจกไว้ที่หน้าต่าง มันจะถูกกว่า แล้วก็ยังมีอยู่มากมายในท้องทะเลรอบๆฟิลิปปินส์นี่อีกด้วย
น้ำตกลือเรื่อง เมืองผลไม้ พริกไทยพันธุ์ดี อัญมณีมากเหลือ เสื่อจันทบูรณ์ สมบูรณ์ธรรมชาติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รวมญาติ กู้ชาติที่จันทบุรี คือคำขวัญประจำจังหวัดจันทบุรี ดินแดนอู่ข้าวอู่น้ำทางภาคตะวันออกของประเทศไทย โดยชาวจันทบุรีส่วนหนึ่งที่ปลูกบ้านเรือนริมน้ำมักยึดอาชีพชาวประมงที่ใช้ชีวิตผูกพันกับสายน้ำและถ่ายทอดวิชาชีพจากรุ่นสู่รุ่นมาแล้วหลายชั่วอายุคน ซึ่งปัจจุบันชาวประมงเมืองจันทบูรณ์หันมาทำฟาร์มปูนิ่มมากขึ้น โดยเป็นการเลี้ยงในกระชังธรรมชาติริมป่าชายเลนนี่แหละครับ สาเหตุที่ทำให้การเพาะพันธุ์ปูนิ่มขยายวงกว้างมากขึ้น นั่นก็เป็นเพราะว่าปูนิ่มได้กลายเป็นสินค้าส่งออกต่างประเทศ ทั้งยุโรปและอเมริกามากขึ้น รวมทั้งความนิยมบริโภคในประเทศไทยเองด้วย สังเกตได้จากเมนูปูนิ่มมักจะเป็นอาหารจานเด็ดที่ถูกสั่งขึ้นโต๊ะอาหารอยู่บ่อยๆ นั่นเองครับ ซึ่งวันนี้พี่ไอน์สไตน์ก็ขอยั่วน้ำลายด้วย ปูนิ่มทอดกระเทียม ปูนิ่มผัดพริกไทยดำและอาหารทะเลอีกหลากหลายเมนูที่สดอร่อยจริงๆเลยล่ะครับ ซึ่งที่นี่ชาว ใช้วิถีชีวิตแบบเรียบง่าย พอเพียง และขณะที่ดูคุณลุงท่านนี้กำลังแกะปลาออกจากอวนนั่นเอง เห็นว่าที่นี่มีการเก็บขวดพลาสติกไว้มากมาย น้องๆทราบหรือไม่ครับว่า ชาวประมงเก็บขวดพลาสติกเหล่านี้ไว้เพื่อทำอะไร คนไทยนี่เก่งจริงๆนะครับ ที่สามารถดัดแปลงทำทุ่นเลี้ยงหอยนางรม จากขวดน้ำพลาสติกเหล่านี้ได้ แล้วจุดเริ่มต้นของความคิดนี้มีที่มาอย่างไร เราไปฟังจากปากคุณลุงชาวประมงท่านนี้ดีกว่านะครับ
ลุงขวดมีไว้ทำอะไรครับ
เอาไปทำทุ่นหอยนางรมมันได้ประหยัดต้นทุนเราใช้ ของเก่าๆมาทำ เขตแนวของเรา ก็มันเป็น ภูมิปัญญาชาวบ้านนะมันลดต้นทุน ไม่ต้องไปซื้อของต่างประเทศมาใช้นะครับมันแพง เพราะว่าหอยมันราคาไม่แพง นะครับ มันเป็นการลดโลกร้อนนะฮะแล้วก็ช่วยเก็บขยะไปในตัวนะฮะไม่ให้ขยะมันเกลื่อนถนนเกลื่อนคลอง
คมนิยมเวียดนามเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีศิลปะการละเล่นที่น่าสนใจ และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างหุ่นกระบอกน้ำซึ่งเป็นการแสดงศิลปะประจำชาติที่มีความโดดเด่น พบได้เฉพาะที่เวียดนามเพียงหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้น โดยศิลปะพื้นบ้านแขนงนี้ได้ทำหน้าที่บอกเล่าเรื่องราว ประเพณี วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของคนเวียดนามที่ผูกพันกับสายน้ำมานานนับร้อยนับพันปี ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าประเทศเวียดนามมีลักษณะภูมิประเทศที่เป็นแหล่งน้ำอยู่มากมาย ทั้งแม่น้ำทะเลสาบ รวมทั้งยังมีอาณาเขตติดทะเลอีกด้วย โดยทะเลทางตอนเหนือของเวียดนามนั้น คือบริเวณอ่าวตังเกียของทะเลจีนใต้ และที่จังหวัดกวางหนิงนี่เอง ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ ที่ได้ชื่อว่าเป็นมรดกโลก อย่างอ่าวฮาลอง ซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมด 1,500 ตารางกิโลเมตร ประกอบไปด้วยเกาะหินปูน น้อยใหญ่เกือบ 2,000 เกาะ วางตัวเรียงรายอยู่ในพื้นน้ำสีเขียวมรกตอันกว้างใหญ่ ที่นอกจากเราจะพบเห็นเสน่ห์ของวิถีชีวิตแบบหมู่บ้านชาวประมงแล้ว ความสนุกอีกอย่างหนึ่งก็คือ การพบเห็นเกาะต่างๆ ที่มักถูกตั้งชื่อจากลักษณะแตกต่างกัน เช่น เกาะหมา เกาะแมว เกาะบัลลังก์ หรือเกาะปากกา ซึ่งเรียกว่าชาวเวียดนามใช้จินตนาการในการตั้งชื่อ แต่ละเกาะได้เหมาะสมเลยทีเดียว มาสะดุดตากับเกาะแห่งหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของฮาลอง ที่ใครมาก็ต้องถ่ายภาพเก็บไว้ โดยเกาะนี้มีลักษณะเป็นเกาะสองเกาะ อยู่ใกล้กัน โดยมีเว้นช่องตรงกลางไว้ด้วย คนเวียดนามจะตั้งชื่อเกาะนี้ว่าอะไร ไก่ชนที่เป็นสัญลักษณ์แห่งอ่าวฮาลองนั้น ถ้าน้องๆสังเกตให้ดีก็จะเห็นว่าเหมือนกับไก่สองตัวหันหน้าชนกันนั่นเองครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวบางกลุ่มยังตั้งให้อีกชื่อหนึ่งว่า หินจุมพิษครับ โดยการมาเยือนยังอ่าวฮาลองนั้น นอกจากนักท่องเที่ยวจะได้ดื่มด่ำกับความสวยงามของทะเล และเกาะแก่งมากมายแล้ว อ่าวแห่งนี้ยังมีถ้ำขนาดใหญ่ที่มีชื่อว่าถ้ำสวรรค์ซุกซ่อนตัวอยู่ ซึ่งถ้ำสวรรค์นี้เป็นถ้ำขนาดใหญ่ที่สุดของอ่าวฮาลอง มีหินงอก หินย้อย อยู่ภายในสวยงามตระการตา นับเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ไม่ขาดสาย สมกับเป็นทะเลมรดกโลก ดินแดนที่เต็มไปด้วยความสวยงาม และความมหัศจรรย์ที่น่าค้นหาอย่างไม่รู้จบ
แม้ว่าประเทศเนการาบรูไนดารุสลาม เป็นประเทศที่มีจำนวนประชากรน้อยที่สุดในอาเซียน เพียง 414,400 คน และมีพื้นที่เล็กเป็นอันดับสองรองจากสิงคโปร์ แต่บรูไนจัดเป็นประเทศที่มีการเจริญเติบโตทางด้านการค้าสูง และเป็นตลาดที่สินค้าไทยมีโอกาสเติบโต เห็นได้จากมูลค่าการส่งออกของไทยไปบรูไนในปี 2555 ที่ขยายตัวกว่าร้อยละ 40 เทียบกับมูลค่าส่งออกของไทยไปยังยุโรปและอเมริกา ที่มีการขยายตัวเพียงร้อยละ 6 เท่านั้นครับ นั่นก็เพราะคนบรูไนมีศักยภาพในการซื้อสูง มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจ แถมยังมีอัตราการเจริญเติบโตของเมืองเพิ่มสูงขึ้นทุกปี และที่น่าทึ่งกว่านั้น น้องๆทราบไหมครับว่า ประเทศบรูไนได้ไปเช่าพื้นที่ ซึ่งมีเนื้อที่มากกว่าประเทศทั้งประเทศที่เมืองเวลารู ประเทศออสเตรเลีย เพื่อเลี้ยงสัตว์และทำการเกษตร แล้วส่งกลับมาบริโภคในประเทศ นับเป็นการ จริงหรือครับ และด้วยความสงสัยในเรื่องอาหารการกินของคนบรูไนจึงขอพาน้องๆ ไปชมตลาดเช้าที่มีเพียงแห่งเดียว กลางกรุงบันดาเสรีเบกาวัน ซึ่งมีสินค้าให้เลือกครบครัน และด้วยพื้นที่ที่มีไม่มาก หากน้องๆ อยากได้อะไร ก็สอดสายสายตามองหาได้เลย อย่างร้านนี้เขาเน้นขายเฉพาะเครื่องเทศสมุนไพร แต่เอ๊ะ น้องๆ เห็นเจ้าเปลือกหอม และกระเทียมเหล่านี้ไหมครับ คนบรูไนเขาเอาไว้ใช้ทำอะไร เชื่อเฉพาะถิ่นของคนบรูไนเลยล่ะครับสำหรับเรื่องของการเผาเปลือกหอมและกระเทียม เพื่อขับไล่ดวงวิญญาณภูตผีปีศาจบ้านไหนมีเด็กทารกร้องไห้งอแง คนบรูไนเชื่อว่าเด็กเหล่านั้นถูกภูตผีรังแก การเผาเปลือกหอมกระเทียมจะช่วยขับไล่ ออกไปไกลๆเด็ก รัฐแห่งสหภาพเมียนมา มีประชากรเกือบ 60 ล้านคน มีจำนวนกลุ่มคนถึง 135 กลุ่ม มีความหลากหลายทางเชื้อชาติกว่า 67 เชื้อชาติ และมีภาษาที่ใช้ในการสื่อสารมากถึง 242 ภาษา นับเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์มาก แห่งหนึ่งของโลกเลยนะครับน้องๆ แต่ในความหลากหลายเหล่านี้ ประชาชนชาวเมียนมาต่างก็มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเดียวกัน นั่นคือ พุทธศาสนานิกายเถรวาทหรือหินยาน และเพื่อให้สอดคล้องกับหลักพุทธศาสนา รัฐบาลเมียนมาจึงได้ตรากฎหมายที่ค่อนข้างเคร่งครัด และเข้มงวดมาก นั่นก็เพื่อประโยชน์ในการธำรงรักษาไว้ซึ่ง วัฒนธรรมและศีลธรรมอันดีงามของชาวพุทธ เพราะฉะนั้นที่นี่จึงแทบไม่มีแหล่งท่องเที่ยวยามราตรี สถานที่นัดพบกันของพวกเขาคือร้านน้ำชา ซึ่งหากน้องๆมาก็จะได้พบปะกับผู้คนทุกเพศทุกวัยเลยแหละครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้พี่ไอน์สไตน์ประทับใจประเทศเมียนมา นั่นก็คือวิถีชีวิต ชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่นี่ ที่เต็มไปด้วยความเอื้ออาทร ดูอย่างหม้อดินที่ตั้งไว้ริมทางเหล่านี้สิครับ จะวางกระจายอยู่ทุกที่ ในหม้อจะมีน้ำดื่ม ไว้ให้บริการผู้คนที่ผ่านไปมา ดื่มฟรีได้ตามอัธยาศัย รวงข้าวเหล่านี้ครับ แล้วล่ะครับว่า ชาวเมียนมาเขาแขวนรวงข้าวไว้เพื่ออะไร รวงข้าวที่น้องๆเห็นอยู่นี้เป็นอีกหนึ่งความน่ารักของผู้คนชาวเมียนมาที่พี่ไอน์สไตน์สัมผัสได้ครับ พวกเขาจะวางข้าวเปลือก หรือแขวนรวงข้าวไว้ตามที่ต่างๆ เพื่อทำทานให้กับนก เพราะชาวเมียนมาเชื่อว่า การทำบุญถ้าจะให้ผลดี เราจะต้องทำทานควบคู่กันไปด้วย
ประเทศลาว ประเทศลาวนั้นมีพรมแดนติดกับจีนในทิศเหนือ เวียดนามในทางตะวันออก กัมพูชาในทางทิศใต้ และติดกับไทยในทิศตะวันตก มีเวียงจันทน์เป็นเมืองหลวงของประเทศ ทางด้านของวัฒนธรรม มีความคล้ายคลึงกับคนของภาคเหนือ และเหมือนกับคนอีสานของไทยเป็นอย่างมาก ยังมีคำกล่าวที่ว่า มีลาวอยู่แห่งใด มีมัดหมี่และลายจกอยู่ที่นั่น นั่นก็เพราะว่า ผ้าลายจกนั้นถูกสร้างขึ้นโดยคนลาวที่อพยพเข้ามาในไทยนั่นเอง ในด้านดนตรี ลาวมีแคนเป็นเครื่องดนตรีประจำชาติ มีหมอขับ หมอลำ ลาวมีประเพณีทางพุทธศาสนาและอื่นๆ เช่น วันมาฆบูชา วันสงกรานต์ วันออกพรรษา เป็นต้น
มาเรียนรู้ภาษาลาว ขอเริ่มคำง่ายๆ ก่อนเลย สวัสดีแบบทักทาย สบายดี
ประเทศสิงคโปร์ ประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศที่มีสภาพเป็นเกาะ ตั้งอยู่ทางใต้สุดของคาบสมุทรมาเลย์ มีเมืองหลวงที่ชื่อเดียวกับประเทศคือสิงคโปร์ ประชากรสิงคโปร์มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ อีกทั้งส่วนใหญ่ยังยึดถือธรรมเนียมปฏิบัติดั้งเดิม มีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญคือ มารีนาเบย์แซนด์ เป็นรีสอร์ทคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดในสิงคโปร์ และภายในมีโรงแรมหรู แหล่งช้อปปิ้งมากมาย และอีกสถานที่ที่น่าสนใจคือ พิพิธภัณฑ์แห่งชาติสิงคโปร์ ซึ่งรวบรวมการแสดงประวัติศาสตร์ และวิวัฒนาการของรัฐของสิงคโปร์เอาไว้ อินโดนีเซีย ประเทศอินโดนีเซียเป็นหมู่เกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ระหว่างคาบสมุทรอินโดจีน และทวีปออสเตรเลีย มีพรมแดนติดกับประเทศมาเลเซีย บนเกาะบอร์เนียว ประเทศปาปัวนิวกินี และประเทศติมอร์ตะวันออก มีเมืองหลวงคือกรุงจาการ์ตา มีภาษาทางการคือภาษาอินโดนีเซีย จากการที่สภาพที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของประเทศอินโดนีเซีย มีลักษณะแยกกันเป็นหมู่เกาะมากมาย และมีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาล ประชากรติดต่อกันได้ยาก ทำให้แต่ละภูมิภาคมีรูปแบบวัฒนธรรมของตนเอง จึงปรากฏลักษณะวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม ประเพณี และภาษาที่ใช้ผิดแผกแตกต่างกันไป ทางด้านสถาปัตยกรรม มีลักษณะแตกต่างกันไปตามสภาพของภูมิประเทศ และอิทธิพลของศาสนา แต่ส่วนใหญ่คล้ายคลึงกับประเทศต่างๆ ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาคารบ้านเรือนของประชาชนโดยทั่วไป จะใช้วัสดุที่หาได้ในท้องถิ่นเป็นอุปกรณ์ในการก่อสร้าง ส่วนเทวสถานบางแห่ง เช่น สถูปบุโรพุทโธ ที่มีชื่อเสียงมาก ได้รับอิทธิพลมาจากสถาปัตยกรรมของศาสนาฮินดู มาเลเซีย ประเทศมาเลเซียเป็นประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองส่วน โดยมีทะเลจีนใต้กั้น ส่วนแรกคือคาบสมุทรมาลายู หรือมาเลเซียตะวันตก มีพรมแดนทางทิศเหนือติดประเทศไทย และทิศใต้ติดกับสิงคโปร์ ประกอบไปด้วยรัฐสองรัฐ คือรัฐซาบาและรัฐซาราวัก เมืองหลวงชื่อกรุงกัวลาลัมเปอร์ มีสภาพอากาศที่ร้อนอบอุ่นและชื้นตลอดทั้งปีคล้ายกับประเทศไทย อุณหภูมิอยู่ในช่วงระหว่าง 22-36 องศาเซลเซียส มาเลเซียนับถือศาสนาอิสลามเป็นศาสนาประจำชาติ แต่ก็มีผู้นับถือศาสนาพุทธ คริสต์ ลัทธิเต๋า ฮินดู หรือซิกส์อยู่ทั่วไป ชาวมาเลเซียมีความหลากหลายทางเชื้อชาติ ดังนั้นจึงมีการใช้ภาษาที่หลากหลาย อาทิเช่น ภาษาบาฮาซามาลายู ซึ่งเป็นภาษาประจำชาติ แต่ชาวมาเลเซียสามารถใช้ภาษาอังกฤษในการพูดกันอย่างแพร่หลาย โดยจะใช้ภาษามาเลเซียติดต่อกันทางราชการ
Do you know what is the most important part?
People.
Absolutely. ASEAN governments work hard to ensure the people can enjoy a better life. And can you guess how ASEAN countries do that? By keeping our environment clean and green. Helping one another when disasters strike. Working together to fight nasty diseases. Finding ways for our people to learn about one another and to learn from each other.
And finding ways to keep our families strong.
Are we too young to be part of this ASEAN community?
You're never too young. You can start with some simple things. Make friends with young people from other ASEAN countries.
Apa kabar?
And learn another ASEAN language if you can.
Kumusta? Wadi. Mingalaba. Sabaidi. Xin chào.
Find out more about the region's history. Most of all, be proud of your identity as an ASEAN citizen and look forward to what the future holds. So, are you ready to be part of the ASEAN community?
Yeah!
And what about you?